สวัสดีครับครับผมผมแบงค์กบ caster น้องเนี่ยผมนาวนิวอยู่เกม The Walking Dead Michonne อีกเช่นเคยครับผมนะเรามาต่อกันเลยครับผม ตอนนี้เราถูกพาตัวมาหาโจนาสครับผม และแม่ก็ออกไปครับผม <laughs> เห็นไหมล่ะทุกไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ในนี้ได้
Not everyone here is squalor. Jonas and Zachary have
โจนาสแซกเกอรี่เขาก็มีห้องที่ดีเรือดีนัก
good doctor deserves it.
แสดงมีหมอดี
Guys, he just
ห มอดีก็ต้องได้รับไปอ๋อนั่นเป็นหมอใช่ไหม
works so hard. What is it you do, Zachary?
แล้วเธอทำอะไรแซกเกอรี่ฮะ
Besides fuck Jonas.
นอกจาก อ๋อไอ้พวก นี้คู่ยาโอยกันนี่หว่า
Fine, Randall, You do nothing. You cower and you whine because you don't have the balls to do things that need doing around here.
อื ม มึงจะยอมรับเหรอแซกอ่าอ่าลืมกดไม่ทัน โทษทีโทษทีโทษที
I'm sick of doing everything myself.
<laughs> เบื่อแล้วที่ต้องทำอะไรสักอย่าง
Whatever gonna do, Randall. No, I'm not gonna do shit.
อืม จูจะไม่ทำอะไรแล้ว
Your fucking uselessness stops
มึงมึงใช้ไม่ได้
now.
หยุดไป เลย
Time to earn your keep.
ถึงเวลาแล้วที่มึงต้องอ่ะ
Here.
เอานี่ไป
Go on.
แล้วก็ไป
Get them talking.
ทำให้เขาคุยทำให้เขาพูด คราวนี้มันจะทำกับแซกการี่ มึงนี่เองคุยยาโอยกับโจนาสหมอ
Where, where are the rest of the supplies?
เอ๊ะเสบียงที่เหลือ อยู่ไหน
The bags with the ammo.
Hey,
แล้วก็กระเป๋า
keep your finger on the trigger.
อย่าเอานิ้วเข้าไปใน
Don't tell me how to hold a fucking gun.
ไกลเว้ย
I don't know, Zachary.
ไม่รู้แซก ลี่
Maybe she does know better.
บางทีเธออาจจะรู้มากกว่าเอิงก็ได้เออกู รู้
No one has to get hurt here.
Shut up!
กูพยายาม จะช่วยมึงนะเว้ย
I'm just trying to help
Okay.
โอเคโอเคงั้นคุยได้งั้นอย่าหันมาสิสัตว์ดิ <laughs> ฉันไม่คิดว่าเธอจะซีเรียสนะ
Then talk. I don't think she's taking you very seriously. Come on!
เอาดิ
Need
รู้อีก อยากต้องการสถานที่แล้วมาถามกูทำไมล่ะกูรู้ไหมเนี่ย
now! Careful. Don't get too close to her now.
อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
Please, we all need to calm.
เอาปืนออกไปจาก หน้ากูก่อนมึงจะเจ็บตัว
Get the gun out of my face.
โอ้แม่งไม่โอ้ยกลัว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 
Who's in charge here?
เฮ้ย
You
ใครคุมฮะมึงหรือมัน
or her?
อืมอะไรอะไรอะไร
You want answers?
อยากได้คำตอบเห รอคุยกับกูดิอ้าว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 โหดโหดโหด
Talk to me.
Stop!
อย่าอย่าอย่าขยับเออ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 
Sam!
Greg, don't!
แซมอื ม
It's okay.
You think this is okay? Get it together, Zachary!
อื
Stop!
ม
What are you waiting for?
ไม่ต้องทำยังเราไม่เป็นศัตรูนะเว้ยเราไม่ต้องเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็ได้โอกาสสุดท้ายแซกการี
Fucking do something!
ดูอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างดิเฮ้ยเออ อุ้ยหยุดอุ้ย
Damn it, Zachary! Now who's taking this too far?
แซกกา รี่ มึงทำอะไรอยู่เนี่ยเอา
Outside
ยิงไปแล้วเหรอไปข้างนอกเลยเร็วอ่ะแล้วมึงไม่ดูคนโดนยิงก่อนเฮ้ย
now!
โดนเลยไหมเนี่ย
No, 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 Greg.
โอ้โหเต็มท้องเกล็ก ตายห่าเลยไหมเนี่ย
Sam.
เออล่วงเลยแซม
Can't. Oh, we have to
เอ้ยเราต้องออกไปจากที่นี่ มึงน้องมึงเพิ่งตาย
We have to help
เราต้องช่วยเขาเออเดี๋ยวเราไปขอความช่วยเหลือดิเออเดี๋ยวไปเรียกคนหน่อย
Sam. Oh, God.
อ่าไปเลยแล้วกัน อ่า
Greg!
ทำลายกระจกแล้วเรียกเออทำเสียงหน่อยทำเสียงหน่อยอ๋อเออนี่ไง เอากระจกเพื่อที่จะเออตัดเอาก่อนเออ อืมเรียบร้อย ว่าไงแซม
Please.
อืม เอามา เสื้อเอาเสื้อมา ไม่รู้เอาเสื้อมาทำไม เอาหยิบมากัน
Oh, please.
เอาทำให้มัน
We need to lay him down.
อ๋อ ใช่ อ๋อ มันลงมามา เดี๋ยวทำแผลให้ กระสุนทะลุเปล่าวะ ถ้าเกิดมันฝังอยู่ข้างในนี่มีตายแน่นอน ใช้เสื้อ ใช้เสื้อ ใช่ใช่ไม่รู้ใช้ทำไมปิดแผลไว้เออ
Come on, Greg.
เก รก
Come on, don't do this.
อย่าทำแบบนี้
Please, don't do this.
อย่าทำแบบนี้ ทำอะไรอะเกรกบอกความผิดกูไหมเนี่ย <laughs> กูโดนยิงท้อง
Think of Alex. He's a hero. What will he do without you?
Not a, not a very good hero.
ฉันไม่ใช่ฮีโร่ที่ดีเลย
No, you are.
ไม่ เธอเธอเกรก
You are, Greg. Please hang on.
พยายามเข้า ชักไม่รู้แล้วเดี๋ยวไว้พวกนี้มันเป็นพวกแค่ขี้โกหกหรือเปล่าเอาตายห่าแล้วใช่ไหม
He's gone.
เข้าไปแล้วแหละ กำ
He's going to turn, Sam.
เขาจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ Walker นะแซม
He's gonna...
เขาจะ เปลี่ยน
He's gonna become one of them.
ใช่ โทษแล้วกัน
I'm so sorry, Sam.
แต่กูต้องฆ่ามัน
Oh, God.
ต้องต้องทำลายหัวมันแล้วล่ะนะ
I'm gonna need your help.
ต้องใช้ความช่วยเหลือจากเธอ
I can't.
ไม่ไม่
I can't. I just need another second, please.
ฉันฉัน ฉันจะขอเวลานิดหน่อยได้ไหม ไม่ ไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวมันก็มาหรอกมันมาเร็วนะ เว้ย
I can't let you go yet.
อืม ดึงออกมา อย่า อย่าเยอะ อย่าเยอะ
Get off me!
อ้าว
I just, I just need more time.
ขอเวลาหน่อย มันไม่มีเวลาให้มึงหรอกเว้ย นั่นไงล่ะกูว่าแล้ว โดนแดกซะอีกคน
Greg, please!
ไม่เกรกไม่ อ๋อดีที่ถูกมัดอยู่
Greg.
ดีนะมันมัดอยู่ไม่มึงตายแล้ว ขอเวลงขอเวลาโหไรสาระ ออกมา อืม ดึงคอมอืมอืมอืมมานี่ จะฟาดหัวคนหน่อยไอ้ซอมบี้เอ้แน่
Hold him down.
กดไว้ ยังยัง เพราะมึงเนี่ยช้า มันเลยเป็นอย่างงี้ บอกแล้วให้ทำแต่เนิ่นๆ เอ โทษโทษกริกโทษเฮ้ ใครแคร์แบดหัวแม่งเออ ยังยังไม่ตายไม่ตาย เอาอีกรอบหนึ่งยังยังยังโอ้โหเรารัวรัวเกินรัวเกินยังเอาอีกมั้งกูมันกูมัน แสบอกมึงมันไหมครับกูบอกกูมันเว้ย อ่า นะมันช่วยไม่ได้เว้ย ว่าแต่พวกนั้นจะไม่ลงมาดูผลงานมึงหน่อยเลยมึงยิงปุ๊บแล้วมึงก็ออกไปเลยเนี่ยนะ อ่ะมาแล้วเว้ยพูดถึงก็มาเลย มึงแปลกใจอะไรฮะฮะมึงแปลกใจอะไร <laughs> มึงยิงเองจะแปลกใจอะไร เอ้ย ได้นะยิงตอบก็ได้
You fucking shot him!
มึงยิงมันใช่ยิงแต่ว่า
I didn't
หน้าไม่เละก็กูทุบเองอะ
Do you think that matters? You killed him!
<laughs> มึงฆ่าเขา เออมันเป็นอุบัติเหตุโอเคเปล่า
Okay, I, I swear.
กูก็เข้าใจแต่กูบอกเตือนมึงแล้วนะว่าอย่าเอามืออยู่ไกลปืน
Lower.
อืม มันไม่ใช่อุบัติเหตุเว้ย
You're full of shit.
มึงไงเชียด
Chance, please.
เฮ้ยให้โอกาสกูหน่อย
You're not leaving this room, you son of a bitch!
ไม่ออกไม่ออกห้องนี้หรอกไอ้สัตว์ อืม
I, I mean it, Michonne!
อ่า
This bastard!
ยิงไปดิใช่ปัญหากูซะเมื่อไหร่อะ
Please, please don't, don't, don't do this.
<laughs> เฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้ เรียบร้อย เฮ้ยนัดเดียวพอ ชิบหายแล้วแม่งเรียกคนมาแน่นอนกูไม่เกี่ยวนะกูไม่มีปืนนะ มึงโดนเล่นแน่กูบอกให้ไอ้พวกข้างนอกจะโผล่มาแล้วก็จะจับมึงเว้ยกูไม่เกี่ยว <laughs> มามาปะวะจะมาปะวะ
Not out of this yet.
เฮ้ยเรายังไม่ได้ออกจากเรื่องนี้ ยิงหัวใช่ไหมงั้นก็คงไม่ต้องแบดหัวแล้วไป เขามาแล้วเว้ย ไปกูพร้อมทอกูพร้อม โหทีนี้เราก็ต้อง สู้กับคนทั้งเรือแล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับเพื่อการจะหนีออกไป บอกแล้วกูไม่เกี่ยวอ่ะเนี่ยมึงยิงเองมึงจัดการเรื่องกันเองเกี่ยวอะไรกับกูวะแม่ง ให้คนมาจับมึงจบไปกู จริงนะไม่ใช่เรื่องของผมเลยแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นนี่ไม่ใช่เรื่องของเราเลยเราจะทำตัวเข้าไปยุ่งทำไม แล้วท่านก็จะบอกไอ้พี่มึงไม่จิตใจไม่ตรงไม่ตาไม่ช่วยไม่อะไรผมบอกมันใช่เรื่องของเราเปล่าวะเพราะมันมีปัญหากันเองกับคนสองกลุ่มแล้วก็ดึงเราเข้ามาผูกพันแล้วเรายังต้องไปยุ่งเรื่องของมันอีกเหรอ <laughs> มันจะฆ่ากันแล้วก็ไอคนนั้นก็ยิงอ๋อหมดแล้วเหรอเวรกรรม โอเคครับตอนต่อไป Walking Dead Michonne
We all got demons, honey.
พวกเรามีปีศาจ ฮันนี่เออทีรัก
And I seen some fucked up shit in my time.
โอ้โห เอ้ยเราเป็นคนจับอันนี้เหรอเนี่ยบอกแล้วกูไม่กูจะเข้าร่วมกับพวกนั้นเว้ย
But you,
แต่เธอ
you're a whole different animal.
เธอเป็น สัตว์ที่ต่างออกไป แน่นอน
Caged up, just itching to get out.
ถูกจับ ก็ออกมาได้
I seen it in your eyes.
ฉันเห็นในตาเธอ
You're a killer.
เธอเป็นฆาตกรแน่นอนไอ้เป็นเป็นนักฆ่าเป็นนักฆ่า งานแรนด อล
That's what you do.
นั่นแหละคือสิ่งที่เธอทำ ใช่
You don't know what I can do.
ไม่รู้แล้วกูทำอะไรได้บ้างนะแบทแม่งได้คอน โอ้โหครับผมนะและนี่ก็คือตัวเลือกที่ทุกคนส่วนใหญ่เขาจะเลือกครับผมนะผมอยู่ <laughs> น้อยสุดทุกอันแน่นอนครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกไปผมไม่โลกสวยผมเลือกไอ้สิ่งที่เป็นจริงและคนแม่งไม่เอาตามกันเนี่ย <laughs> คุณพยายามจะเอ็นไหมคุณพยายามจะจบชีวิตตัวเองไหมคุณคือหนึ่งใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกที่จะยิงปืน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่เอานะ <laughs> แล้วก็คุณเข้าไปในเรือเจ็ดเรือยอชต์ยังไงคุณเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าทางหน้าต่างแล้วคนส่วนใหญ่เข้าทางบันไดกันแต่เวรกรรม คุณเข้าไปแรนดอลในห้องไหม อืมคุณเป็นอีก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เอาหัวโขกแรนดอลอ๋อแปลว่าผมอยู่ส่วนใหญ่ คุณ คุณขายเกรกให้กับนอร์มาไหม อืม คุณเป็นหนึ่งใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกนอร์มาว่าเกรกโกหก ก็ทำไมเออ แล้วเราจะไปปกป้องมันทำไมวะไม่ใช่เรื่องของเราป่ะ คุณปล่อยให้แซมยิงแซคการี่ไหม คุณเป็นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ปล่อยให้แซมยิง <laughs> ก็ก็ไอ้ไอ้แซคการี่มันถึงเป็นอุบัติเหตุแต่มันก็ฆ่าไอ้คนนั้นจริงๆอ่ะ ผมก็แค่ปล่อยให้มันล้างแค้นกัน ไม่ใช่เรื่องของเราอยู่แล้ว ก็ปล่อยมันล้างแค้นไปก็ถูกแล้วผมว่า โอเคครับ ก็จบแล้วครับผมนะสำหรับ The Walking Dead Michonne Episode วัน Into Deep ผมนะ เริ่มลงดิ่งลึกใช่ไหมจากการแปล ดูแล้วก็เพิ่งจะเป็นเหมือนกับเป็นการเปิดเรื่องมากกว่าครับผมนะในเรื่องอาจจะยังไม่ได้เข้มข้นเท่าไหร่ เป็น Michonne โชว์เทพฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองครับผมนะ แล้วก็ได้แล้วรู้จัก character มากมายครับผม พีทที่เริ่มแรกเรามาด้วยนี่ไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่นะเพราะแม่งหายไปเลย จุดประเด็นส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่แรนดัลแล้วก็กลุ่มของพวกเขาพี่สาวมันอีก ผมชอบพี่สาวมันนะมันพี่สาวเขาเป็นคนที่จัดการอะไรได้ดี อย่างที่ผมบอกไปว่าคล้ายๆกับ The Walking Dead ภาคสองไอ้หัวหน้าโจเนี่ย ผมชอบคนแบบนั้นที่จัดการอะไรได้อย่างดี ส่วนแซม ส่วนพี่น้องเกรกกับแซมผมไม่ได้อะไรเท่าไหร่ เพราะว่านอร์มาพี่สาวของแรนดอนก็บอกว่าไอ้แซมเนี่ยเป็นพวกที่ชอบโกหก แล้วก็โกหกจริงๆ เกรกก็เป็นคนโกหกเนี่ยครับ ตอนที่มันถามว่าเกรกว่ารู้จักเราเปล่า เกรกบอกว่ารู้จักมานานแล้ว บอกกูเกี่ยวบอกอ้าวกูเกี่ยวอะไรเนี่ย <laughs> มึงโกหกกันต่อหน้ากูเลยนะ กูอยู่นี่มึงจะโกหก ผมก็เลยปล่อยแม่งอัดเกรกไปซะฉี่แตกตายสมหน้ามึงเงี้ย <laughs> มันก็นั่นมันก็โกหกหน้าด้านๆเกิน โอเคหลังเครดิตจะมีอะไรไหม แต่ก็จบไปแล้วครับสำหรับ episode หนึ่ง episode สองจะมาอีกเมื่อไหร่ไม่รู้ มาเดือนไหนไม่รู้นะอ้าว อ๋อตกใจว่ามีต่อโทษนี่มันกลับมาในด้าน title เฉยอัปเดต content โอเคครับผมก็แต่ที่เห็นไปครับผมนะ episode หนึ่ง episode สองมาเมื่อไหร่ผมจะเล่นเมื่อนั้นนะครับผมนะก็ต้องรอไปก่อนไม่รู้จะมาเดือนไหนนะ <laughs> แต่โอเคครับผมนะจบแล้วสำหรับ Michonne ครับ episode แรก รอดูต่อไปครับผมนะกำลังมันเลยผมชอบทางที่ผมเลือกมาว่ะแต่ใน choice ผมเลือกมานี่คือตัวเลือกของคนจริงที่จะเอาตัวรอดในชีวิตโลกนี้ได้เว้ยไม่โลกสวยโอเคว่ะ <laughs> ผมเชื่อว่าครูโดนด่าในคอมเมนต์เยอะแน่ๆเลยแต่ช่างมันกันละกันนะผมนะผมมันของผม โอเคผมไปเจอกันใหม่ part หน้าผมไม่เพื่อน caster น้องเดียวสาวนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง